ร้อนร้อนใช่ไหมร้อนใช่ไหม สวัสดีครับ สวยกันหมดเลย
โอ้นี่สวยว่ะช้างก็จัดสวยว่ะโอ้นี่สวยว่ะช้างก็จัดสวยว่ะ
เก่งจังเลยอ่ะ ได้อยู่ ขอบคุณที่คอยดูแลและคอยใส่ใจ เธอทำให้ฉันยิ้มได้เสมอมา ขอบคุณฟ้าที่ให้เราเจอกัน ขอบคุณเธอนั้นที่รักฉันคนนี้ จะขอพักดี ไม่มีวันเปลี่ยนใจ ต่อจากนี้ขอสัญญา จะคอยรักษาหัวใจเธอ จะไม่ทำให้เธอ
สาครค่ะวันนี้
เสี
มาในส่วนของสโลแกนสืบสานวัฒนธรรมค่ะเลิศล้ำของดีนะคะ
ย
เรื่องเล่าของศรีสาครค่ะ เมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติดินน้ำแล้วก็ภูเขานะคะ แล้วก็โชว์สโลแกนวันนี้ของการแต่งกายแบบชุดมลายูค่ะมลายูชุดบานงนะคะสาวๆบานงสไตล์ประยุกต์นะคะ แล้วก็ชุดของมลายูชายแต่งกายแบบชุดบุดายอค่ะ แล้วก็มีเครื่องมืออาวุธประจำกายนะคะ มีธนู มีดาบนะคะ มีหอกในส่วนของทีมของศรีสาครนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้สาวๆสวยเสียสวยๆยังหอบเรื่องของผลไม้พืชผักรากไม้ต่างๆ ค่ะ ที่มาโชว์ความอุดมสมบูรณ์ของอำเภอศรีสาครค่ะ โอเคค่ะ สโลแกนของศรีสาครค่ะ ธรรมชาติสวยรวยดินดำเลิศล้ำผลไม้ป่าใหญ่ตะเคียนทองกุ้งคลองปากเลาะนามพระศรีสาครค่ะขอตบเสียงตบมือดังๆเลยค่ะ
เพราะโลกมันกว้างคนข้างๆก็เลยสำคัญใครนอที่เคียงข้างกันไม่เคยทิ้งกันไปไหน เพราะทางข้างหน้าต้องพึ่งพาคนเข้าใจใครนอคอยให้อภัยโกรธได้แต่ก็ไม่นานคำตอบที่เจอ
เจ๋ง
ก็เธอเท่านั้น จะกี่คำถามอ้ายก็ยืนยัน
สวยจังเลยลูกสาวใครโอเคครับ
ก็จะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะคะที่ขึ้นบนเสลี่ยงนะคะแล้วก็หลังจากนี้ค่ะเราจะได้ชมริ้วขบวนจากอำเภอต่างๆทั้งสิบสามอำเภอของจังหวัดนราธิวาส
อำเภอเมืองนราธิวาสพร้อมด้วยภริยานะครับ
ค่ะ
อำเภอเมืองนราธิวาสนะครับปีนี้นะครับ
ปีนี้อำเภอเมืองนราธิวาสนะคะมาในชื่อขบวนว่าประวัติศาสตร์เจ้าขออภัยค่ะเจ้าเมืองมะนาว
เจ้าเมืองมนา ลังกสุกะโบราณนะครับซึ่งมีการแต่งกายรามในสมัยโบราณด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะสำหรับในอำเภอเมืองนราธิวาสและพัทยาค่ะนั่งบนเสลี่ยงของพังเพชรนะคะ
ครับ สวัสดีท่านอำเภอสวัสดีครับคุณนายไก่ครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โหควานช้างเท่มากนะคะ
สวยจริงๆโอ้โห
ระวังหอกที่นายอำเภอนะคะ
ข้างหน้าไม่เป็นไรข้างหลังเลยครับ
ค่ะระวังตาท่านนายอำเภอด้วยค่ะ
สวยงาม
ครับ
มีข้าราชบริพารนะคะในริ้วขบวนนะคะที่มาร่วมขบวนด้วยค่ะ
ครับนะ ชุดสวยๆนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
หรือตากใบจากอำเภอตากใบนะครับ
ท่านนายอำเภอตากใบพร้อมภริยานั่งอยู่บนเสลี่ยงของทาง
เดี๋ยว
ทางเนาะโต๊ะนะคะทางเนาะโต๊ะค่ะ
ผม ผมนี่พากไม่ออกเลยสงสารในอำเภอ
ทำไมคะในอำเภอดูนั่งจะเกรงๆเล็กน้อย
เป็นการทารุณกรรมในอำเภอยังไงก็ไม่รู้
สำหรับขบวน
อำเภอแต่ว่าสวยงามที่สุดขอเสียงปรบมือให้อำเภอตากใบ
สำหรับริ้วขบวนของอำเภอตากใบค่ะใช้ชื่อขบวนว่าประวัติศาสตร์เจ้าเมืองอำเภอตากใบนะคะที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของพื้นที่อำเภอตากใบที่มีความหลากหลายของวัฒนธรรมของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอศรีสาครค่ะ
ครับ ครับ
มาในริ้วขบวนสืบสานวัฒนธรรมเลิศล้ำของดีวิถีเจ้าเมืองเรื่องเล่าชาวศรีสาครบน
โอเค
เสลี่ยงพันพาติเมาะนะคะ
ว้าว
เสียงปรบมือให้กับท่านในอำเภอและภรรยาด้วยนะครับ
เทกูเซงกัสรีเทคุณนา
ยี่งอค่ะชื่อขบวนว่าย้อนรอยประวัติศาสตร์หนึ่งร้อยหนึ่งปีเมืองยืรีงาค่ะ
คำว่าขี้งอนะครับมาจากคำว่าเบรีงานในภาษามาลายูหมายถึงพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งลักษณะคล้ายต้นกกนะครับซึ่งเรียกในภาษาไทยว่าว่านน้ำนะครับ
นี่นะฮะยี่งอ
ค่ะซึ่ง อำเภอยี่งอนะคะมีสีดอมือรังนะคะกำลังเดินผ่านพวกเราทุกทุกท่านในขณะนี้นะคะ
นี่นะครับบอกว่ามีการ นวดเอวด้วยนะครับแบบเอง
นะครับท่านปลัดอาวุโสนะครับนี่คนหลังช้าง
ค่ะ จอดสถิตพิทักษ์ราชค่ะ
ว่าว่าว่า lagi kuat ini wah lagi kuat ini lagi kuat ini
ท่านเจ้าคุณ ท่านท่านเจ้าคุณมาด้วยเหรอคะ
Awak kecek Melayu sikit.
Wah ni ngong kecek Melayu sikit mata hati ni wah deh.
Ah, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
อ่าแล้วเราไปเลย
Ah, besok tak, baik orang tak besok nampak awak hak duk dalam YouTube tu.
Aduh.
Hak ni dah ni, hak sungguh ni.
Hak tahu.
Ni ni anak cihir ni dia dia kejut. Ha ha ha. Kita kita anak naga juga. Pak ada satu hari hari keluar sana dia besok duk duk jom. Dia sorak nak tahu awak kata suruh belagak gajah naga kita mujuk dah. Alhamdulillah kita orang nak naga.
Ha.
Hari hari dua puluh dua ekor. Hak tahu awak jadi lima ekor.
Ya.
Ah, pagi kita sini ada semua minta selamat semua semua.
ของเมืองระแงะที่มีเรื่องราวร่องรอยอารยธรรมเก่าแก่จำนวนมากและเป็นที่มาของเมืองนราธิวาสในปัจจุบันนะคะ อำเภอระแงะค่ะท่านนายอำเภออยู่บนเสลี่ยงของพลายบุรีค่ะ
โอ้โหจำนายอำเภอไม่ได้เลยนะครับ สวัสดีครับท่านนายอำเภอและคุณนาย
ท่านนายอำเภอพร้อมภริยานะคะพลายบุรีนะคะ
โอ้ อ่า โอ้ว้าว
พลายบุรีมีเสียงทักทายด้วย
ทักทายโอ้
ครับ
ว้าว
แม่กำลังpanah semua air ni bye. Dia panah semua air bye.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทีมงานอำเภอระแงะนะคะ
เรียนท่านคณะกรรมการและก็ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับณตอนหน้าท่านตอนนี้เป็นริ้วขบวนของอำเภอจะแนะนะครับ ภายใต้คอนเซปต์พิธีราชาภิเษก
ย้อนโดยประวัติศาสตร์
สวัสดีท่านนายอำเภอ
ครับเมื่อกี้เห็นว่าบนหลังช้างก็คือท่านนายอำเภอจะแนะนายเปียนแต่พระเลงพร้อมด้วยภริยานะครับตวนฮาริซาตวนชนินะครับ
โอ้โหพร้อมตวนขึ้นช้างวันนี้ครับ
ถูกต้องครับและก็ที่สำคัญนะครับขนาบข้างด้วยซ้ายขวานั่นคือราชโอรสของประจำพระองค์เลยเสียงจริงด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นางสนมนางสนมที่สามารถได้เป็นเมียน้อยที่ถูกต้องตามกฎหมายได้
โอ้โหถามก่อนนี่เหลือสักคน
จะได้คะแนนก็ตรงนี้แหละ
ไม่มีแล้วนะครับ
นะ
แรกก็คือ
ท่านปลัดครับ
ครับผม
สองท่านจะหายกันวันนี้แหละ
นะครับนางแรกนางสนมนะครับคนที่ถือตรา
ปราสาท
ปราสาทนะครับ
นี่ที่สองนายอำเภอทิ้งเมื่อไหร่ผมรับทันที
โอเคครับแล้วก็สุดหล่อวันนี้นะครับจะตามด้วยโต๊ะแม่กองนี่คือหัวหน้ากลุ่มงาน
โอ้โหโอ้มามีจะแพ้ไปได้พ่อ พ่อ
โอ้โห
โอ้โห
อ่าฮันนี่จะไปดู
โอ้โหตั้งไป Dok dah mungkin.
จาก
Dok dah.
ค่ะริ้วขบวนก็เป็นการบ่งบอกถึงการอพยพย้ายถิ่นจากโต๊ะโมะมาสู่พื้นที่ราบที่ตั้งของอำเภอแว้งในปัจจุบันนะคะ
ครับ
ปอเต้อยู่บนหลังช้างนะคะ
ท่านปลัดอาวุโสนะครับ
มา
เป็นท่านนายอำเภอ
ค่ะลายสีดอมะแด
ว้าวสวัสดีครับ
สีดอมะแดค่ะ
โอ้ นะครับนี่คือชุดแต่งกายก็สวยไม่มีผลต่อคะแนนนะครับสวยงาม
ไม่มีครับอ้าวมีการโชว์ด้วย
สวยงาม
แล้วคนข้างหลัง
Kalau kalau ingat kat kita api dah sebelah.
เดี๋ยวจะมีเสียงอะไรเสียงอะไร
Api kaki, api kaki dah.
ค่ะ
ฟังนะครับฟังนะครับ
ค่ะปอเต้ยิ้มบ้างก็ได้ค่ะ
สำหรับ
ยิ้มบ้างก็ได้ค่ะ
ชักดาบสักนิดหนึ่งชักดาบสักนิดหนึ่ง
ชักดาบไม่ได้ค่ะฝีมือมันไม่ว่าง
ไม่ชักดาบแล้วอาทิตย์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทางครับ
น่ารักมากมาย
สุดยอดเลยเชือกนี้
นะสำหรับพื้นที่อำเภอแว้งนะครับก็จะมีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์
ค่ะ
อ่า Lengi sebelah tu hanguh dah weh ha. ทองหีบทองโบราณ
โอ้โห ก็คือเป็นการอพยพย้ายถิ่นฐานค่ะเบดีนะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
ว้าวอันนี้อามากับอาเฮียก็มาเลย
ท่านนายอำเภอคลองภริยานะคะ อยู่บนเสลี่ยงของสีดอนจัมโบ้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ชุดเจ้าเมืองสวยงดงามมากนะคะ
โอ้ช้างใหญ่มาก
เป็นการแสดงออกถึงการอยู่ร่วมกันของประชาชนที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติวันกะเหรี่ยงปลายขาวนะคะ มาแต่ไกลเลยค่ะอำเภอสุนทรีนะคะ
โอ้ตื่นเต้นมากเลยครับ คนเยอะมากเลย ไม่คิดว่าคนจะมาออกมาดูขบวนพาเหรดเยอะอย่างนี้เลยนะครับ โอ้ตอนนี้แทบจะมองอะไรไม่เห็นแล้วครับ เห็นแต่คนที่ออกมานี่น่าจะมาดูช้างกันนะครับ นี่น้องน้องก็มาดูช้างเหมือนกันครับ
หมู่บ้านเรานี้กำลังโชคดีมากมายหลายต่อ ลูกตามีเรียนหมอ แล้วลูกป้านอก็ได้เป็นกำนัน ต่างคนมีงานกองทุนหมู่บ้านก็กำลังเลอลัน หนึ่งผลิตภัณฑ์กับหนึ่งตำบลนะคนบอกดีดี อ้าวโหให้ดังเต็มร้อยฉลองโชคหน่อยบ้านเราโชคดี อ้าวโหกันให้นานๆฉลองหมู่บ้านคนดีโชคดี โห